จูนจิตสู่พลังของพระเจ้า เรามาต่อภาคสองกัน <laughs> คลิปที่แล้ว ผมเกริ่นนำไปบ้างแล้วว่า ร่างกายเหล่านี้ อยู่ในโลกมิติที่สาม นะ เป็นโลกของกายหยาบ มีเกิดแก่เจ็บตาย ไม่จีรังยั่งยืน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นโลกมายา เป็นภาพลวงตา ไม่มีอยู่จริง <laughs> ไม่มีได้ไงก็เห็นอยู่เนี่ย <laughs> หลานๆอาจจะค้านไม่เป็นไร <laughs> แต่ วิญญาณที่อาศัยร่างกายนี้อยู่ เขาเป็นอมตะ อยู่ชั่วนิรันดร ไม่มีวันตาย เมื่อร่างกายนี้แตกสลาย เขาก็ย้ายออกไปหาร่างใหม่ นะ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ เขาอยู่ในร่างนี้ เขาอยู่ในร่างกายเราในตอนนี้ วิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงพลานุภาพอยู่กับเราในตอนนี้ ถ้าเราตื่นรู้ มันจะ Amazing ขนาดไหนอ่า พระเจ้าให้สมองเรามาสองซีก ซ้ายขวา นะ สมองซีกซ้ายติดต่อกับโลกภายนอก โลกกายวิภาค แต่สมองซีกขวา ติดต่อกับโลกภายใน โลกฝ่ายวิญญาณ ในมิติของพระเจ้า ที่ powerful อย่างยิ่ง <laughs> ผมกำลังพูดเรื่องโลกฝ่ายวิญญาณ ในแบบในแนววิทยาศาสตร์ จะบอกให้นะ จูนจิตสู่พลังของพระเจ้าคืออะไร <laughs> ติดตามต่อไปนะ สมอง คือตัวผลิตความคิดนะ ความคิดคือพลังงานชนิดหนึ่ง วันหนึ่งหนึ่งเราคิดไปร้อยแปดพันเก้า นะ เมื่อเราส่งความคิดออกไป ความคิดก็จะไปกระทบกับจิตใจ จิตใจเป็นตัวรับพลังงานความคิด ก็เกิดเป็น อารมณ์ความรู้สึก เป็นแรงสั่นสะเทือน ส่งออกไปสู่จักรวาล นะ จักรวาลเขาก็มีแรงสั่นสะเทือน ใน คลื่นความถี่ต่างๆหลายระดับเหมือนกัน ตั้งแต่คลื่นความถี่ต่ำๆนะ ไปจนถึงคลื่นความถี่สูงๆ พอจะนึกภาพออกไหมหลานๆ <laughs> มันก็เหมือนกับที่เราไป จูนคลื่นความถี่วิทยุนั่นแหละนะ เป็นกิโลเฮิรตซ์เหรอ เป็นเมกะเฮิรตซ์เหรอ อะไรต้องประมาณนี้นะ เคยเห็นเครื่องรับวิทยุสมัยก่อนไหม มันจะมีปุ่มให้จูนคลื่น ถ้าเราจูนตรงกับคลื่นที่เขาออกอากาศ วิทยุมันก็จะมีเสียงดังฟังชัดใช่ไหมอ่า เห็นไหม ก๋งพูดในแนววิทยาศาสตร์นะเนี่ยอืม ทีนี้ ถ้าเราใช้สมองซีกซ้ายคิด อ่า เราก็คิดเรื่องราวที่เป็นตรรกะ นะ ตรรกะก็คือเป็นเหตุเป็นผล อารมณ์ความรู้สึก ของจิตใจเรา ก็จะเป็นแรงสั่นสะเทือนในระดับกลางๆนะ อ่า ถ้าเกิดความสงสัย ความถี่มันก็จะต่ำลงนิดหนึ่ง ถ้าเป็นกังวล ความถี่มันก็จะต่ำลงไปอีก ถ้าอารมณ์หม่นหมองเศร้าสร้อย ผิดหวังอกหักหวาดกลัวระแวงรู้สึกผิด โทษตัวเองโกรธแค้นริษยา <laughs> ลงเหวไปเลย <laughs> อารมณ์เหล่านี้ซาตานมันชอบนัก เท่ากับว่าเรากำลังป้อนอาหารให้ซาตาน มาซาตานอร่อยเลยนะ ซาตานมันก็จะส่งพลังงานลบ ไปให้สมองเราคิดต่ออ่า เราก็คิดคิดคิดเรื่องลบลบ ยิ่งโศก เสียงมอเตอร์ไซค์ ยิ่งโศกเศร้าคิดต่ออีกก็ยิ่งเศร้าลงไปอีกเศร้าลงไปอีกโศกเศร้าลงไปอีกโอ้โหหลานๆเอ้ย <laughs> ลงสู่ก้นเหวเลย <laughs> ทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนนะ อ่า เราเปลี่ยนบรรยากาศนะ ไปใช้สมองซีกขวา สมองซีกขวานี่ มนุษย์เราใช้น้อยมาก เราใช้สมองซีกนี้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเต็มที่เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รู้ไหม เราใช้สมองซีกขวาตอนไหน อ่า แบบอัตโนมัติที่สุด ตอนเรานอนหลับ อ่า หนึ่งนะ อีกตอนหนึ่งก็คือตอนเรา ฝึกนั่งสมาธิ โอ้ เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ เรามาพูดเรื่องสมองซีกขวาซะก่อนนะ ถ้าเราใช้สมองซีกขวา คิด มันก็จะจินตนาการไปในทางสร้างสรรค์ จินตนาการเพ้อฝันไป เพ้อฝันกลายเป็น เสียงมอเตอร์ไซค์ มันใกล้ถนนน่ะนะ นะ ก็จินตนาการไปนะเพ้อฝันไป ฝันเห็นทุ่งลาเวนเดอร์ นะ อยู่ในอารมณ์ความรู้สึก ที่มีความ happy มีความสบายใจ มีความปิติเปรมปรี enjoy มีความสุขอ่า อ่าเป็นอารมณ์ของความรัก ความเอื้ออาทร การให้อภัย ไม่ถือสาหาความ นะ อารมณ์เหล่านี้ใครทำผิดก็ไม่เป็นไรหยวนหยวน สำนึก ขอบคุณ ขอบก็ขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ นิดๆหน่อยๆโอ้ยขอบคุณ มันรู้สึกดีอ่ะมันฟินเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะ นี่คืออารมณ์ความรู้สึกที่สูงขึ้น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 จนกระทั่งไปแตะบัลลังก์ของพระเจ้า <laughs> ถึงตอนนี้แหละ อธิษฐานอะไรไปได้หมดทุกอย่าง จริงๆอ่า แล้วผมจะพูดต่อ อารมณ์ความรู้สึก ที่เป็นบวก ที่เป็นความปลื้มปิติยินดีเหล่านี้ เป็นอารมณ์ที่พระเจ้าพึงพอใจ เมื่อพระเจ้าพอใจ ในส่วนนี้ พระเจ้าก็จะส่ง ก็จะ feedback สิ่งดีๆกลับมาหาเรา นี่คือสัจธรรม เวลากูหมดแล้ว <laughs> คงจะต้องต่อคลิปหน้าเนาะ ไม่เป็นไร เราชิวๆสบายๆคุยกันนะอ่าเอาละ จูนจิตสู่พลังของพระเจ้า ตอนต่อไป บ๊ายบาย